สวัสดีครับ สาม เอช เครื่องจักรกลนะครับ วันนี้พามาชม Kobuta ครับ เค เอ็กซ์ ศูนย์สองเจ็ด นะครับ พอดีร้าน คุณเน่ง อัดฟางครับ ได้ทำการซื้อ รถจากร้านชัยยง รถเกษตรมือสองนะครับ พอดีพอทำการซื้อเสร็จก็ได้มาลงงานครับ คือมาทำสวนของตัวเองนะครับ เป็น ไผ่กิมซุงครับ พอดีว่าดูแลไม่ค่อยไหวก็เลยโละออกครับ โดยเอาแมคโคร ซื้อรถขุดเล็กเนี่ยครับ เพื่อที่จะมาขุด ไผ่กิมซุงออกนะครับ แล้วก็ปลูกเป็นยูคานะครับ คือจะได้สะดวกในการดูแลครับ เพราะว่าไผ่จะต้องมีการตัดกิ่ง แล้วก็มีการตัดนะครับ ถ้าปล่อยให้ใหญ่กว่านี้ก็จะเหนื่อยหน่อยครับ คุณเน่งอัดฟางก็เลย ซื้อรถขุดเล็กมาเลยครับ มาลงงานตัวเองเลยครับ แล้วก็มีรถ แท็กเตอร์แท็กเตอร์ยันมานะครับ สี่สิบห้า นะครับ แต่ผมจำไม่ได้นะ มันเป็นรุ่นอะไร ผมจำไม่ค่อยค่อยได้นะครับ อยู่ทางนู้นอีกคันหนึ่งนะครับ พอดีวันนี้ก็เลย เจ้าของร้านเอ่อเจ้าของเน่งอัดคุณเน่งอัดฟางนะครับ ก็ให้ผมมาช่วยลองขับ ขุดต่อออกนะครับ ครับผม ก็ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแปลงมันใหญ่ประมาณสิบสี่ไร่ได้ครับ เนื้อที่ เนี่ยครับ ผมมาช่วยขับ ก็ผมว่านุ่มดีมากเลยนะครับรถคันนี้ ขับดีเลยครับผมว่า คือถึงแบบ คือมันคล่องตัวครับ ถึงมันจะไม่เร็วมากแต่มันพลิ้วครับ ทำงานพลิ้วแล้ว control มันเป็น control น้ำมันครับ นุ่ม ขับแบบนิ่มๆเลยครับ นี่วันนี้ผมถ่ายด้วยก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผม ยังไม่มีคนช่วยถ่ายครับ ผมก็เลย ขับด้วยถ่ายด้วยก็ลำบากหน่อยเดี๋ยวผมขอขุดต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่หลายต่อแล้วครับ เนี่ยครับ หลังจากที่เรา ขุด เสร็จไปทุก ทุกต้นแล้วนะครับ ทุกกอแล้วนะครับ เราก็เดินกลับเข้าร่องสวนใหม่นะครับ เตรียมเข้าร่องสวนใหม่ เพราะว่าร่องสวนที่นี่คือร่องใครร่องมันนะครับไม่ได้ว่าแบบ ข้ามได้นะครับ เป็นลักษณะเหมือนร่องร่องเดี่ยวครับจะไม่มี ท่อฝังสำหรับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะต้องเดินกลับก่อน เพื่อที่จะทำการเข้า อีกร่องหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงจาก รถขุดแล้วนะครับเพราะว่า จะไปดูรถแทรกเตอร์ต่อครับรถแทรกเตอร์ยันมานะครับ เนี่ยครับหลังจากที่ผม ขุดไปสามร่องนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองไปชมรถแทรกเตอร์ยันมาดีกว่า จากที่ขับแล้วผมว่ามันขับดีมากเลยครับนุ่มเบามากเลยครับ เนี่ยครับ พื้นที่ประมาณสิบสี่ไร่ได้มั้งครับ จะเป็นปลูกเจอเนี่ยครับ จะปลูกปลูก เอ่อ ยูคาลิปตัสครับแทนกอไผ่กอไผ่กิมซุงนี่จะเอาออกหมดเลยนะครับ ผลผลิตดีมากนะครับออกดีมากๆเลย แต่ดูแล <laughs> ไม่มีคนดูแล เนี่ยครับ เห็นเจ้าของสวนเขาว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยครับ อุดมสมบูรณ์มากเลยเนี่ยครับ มี พนักงาน เลาะกิ่งไผ่กิมซุงด้วยครับ เนี่ยครับ รถแทรกเตอร์ยันมานะครับ ใส่ห่างห้าห้าห้าผ่านนะครับ ยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นะครับ เนี่ยเจ้าของเลยครับ คุณเน่งอัดฟางครับ เนี่ยครับด้านล่างไอ้ด้าน ด้านข้างของพื้นที่ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์มากครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าผมจะไปดูรถ ขุด Kobuta KX ศูนย์สามสาม อีกคันหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าครับ ถ้าทันเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าไม่ทันยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับ มาดูผลผลิตนะครับ หน่อไม้กำลังแตกขึ้นมาเพียบเลยนะครับ แต่เจ้าของสวนก็จะโละครับ โละออกเลย เนี่ยครับ เห็นแล้วเสียดายเลยครับ ผลผลิต กำลังออกเยอะมากเลยครับ